เนาะ บาดนี้ว่าเพิ่นจะเลี้ยงงัวเป็นผู้แล้วบาดนี้น่ะเพิ่นสิเฮ็ดได้แล้วเนาะ
เพราะว่า ตามเขตนั้นไปพุ่นแต่ว่าผู้อยู่หน้าหน้าทางในก็ เป็นพี่น้องกันทางเข้าแล้วเพิ่นขอให้เที่ยวสบายลมรถไถเพิ่นว่า
ตอนตายที่มาแวะมาแปลงบ้าน
อ่ะให้ได้ปรับบักซิบได้
บ่ได้บ่
ยังบ่ได้
เล็กตะปูมันพับทางในบ่
มันพับข้างในบ่
พับทางในมันบ่ออกได้
เอานอนลงเลยก่อนถอนออกแล้วก่อน
เอานอนลงเอานอน
เพราะว่าตะปูมันงอทั้งนั้น
ตะปูพับไว้ทางในแหละ เราต้องเบ็ดให้มันขึ้นดอกออกมาก่อน งานออกได้ คันที่ขอบไม้ใช้ไม้ เนี่ยมันหนักแล้วขอบมันน้อยนี่ ต้องใช้หลายโถ มันใหญ่ขนาดนั้นเลยบ่ยาก
มามาปล่อยก็เอามาปล่อยเลย บอกให้ท่านปล่อยก็มึงกินเถิดเอ้ย มึงให้กูกินก็กินมึงให้กูกินแล้วก็ยามึงให้กูกินก็บ่ว่าหยังก็บ่ได้เว่าหยัง
ดินมันมันบกมันดินแล้วนี่มัน
มีเขามาอยู่นี่ก็ดีใจแล้ว มันมีหมู่
แม่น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 
เขาบ่ได้ย่านลืนย่านเรือดอก
อืมอืม
อืม
บ่เขาก็บ่ดูแลดีดอกว่าเบิ่งเขาก็บ่เฮ็ดหยังดอกเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอะนะ
มีแต่เฮาเว้าว่าเอ้ยนั่นได้เถิดเอ้ยอันนี้ได้เถิดเอ้ยอันนี้ก็เฮาเว้าเพิ่นมาอยู่
เขาปั่นขายเพิ่นก็อยู่แล้ว
บ่ได้ขายเลยของลูกได้อันนี้มันเบิดอันนั้นลูกอัน
บ่ โอ้คันปั่นขายเนาะก็จะซื้อให้เขาได้ อย่างน้อยว่าซั่นเนาะคันว่าให้เราใช้ก็บ่เป็นหยังเนาะคันซั่นคันบ่ให้เราใช้ก็ขายแล้วซะ
ให้มันใช้ ให้มันใช้มันจะปล่อยปากให้มันปล่อยบ่ได้ว่าหยัง
อืม อืม โอ้ก็ซั่นมื้อหน้าจะออกไปรับซื้อปลามาปล่อย
โดยซื้อโลด
น้ำนี่บกบกแล้วนี่เนาะยามเดือนห้าเดือนหก
ฮะ
อืม ปลาดินมันก็ใหญ่เนาะ
เออเออเออ
ดินลาว
เออเออ
ฮอดพุ่นนี่ได้ไหมไหลไปฮอด
ขาย
ทำไมไม่
ขายปวดตัวเอง
อันนี้ก็ได้ครับ
มาไหลงัวแม่มาไหลงัว งัวอยู่ในนาน้อย
เอาตรงนี้ ที่ใส่ถุงถุงจังซี่หว่า เอาเอาแบนลง เอาแบนสองสองอันเลยวะ เออ เอาแบนสองอัน เนี่ย เอา ลงไปวะ ป้าเอาเห็นเคียงกันไหมไอ้ตำบ่ เออเออจังซี่ละ
เออ
พอแล้ว ทำนี้
เพิ่นมาสปอนเซอร์แล้ว
ทำนี้ละ นี่
เพิ่นมาจากต่างประเทศ
ฮะ
เลยบอก
วางลงรถทำนี้ให้มัน
ก็เลยว่าเราเพิ่น ได้ขายคนหน่อย
มันบ่แข็งกันนี่ มันแข็งกัน
ได้
เอาตัวนี้ก็
ใช่ล่ะ
ตัวนี้เต็มอยู่นี่ตัวนี้อ้าอยู่นะ
ก็ไป
ย้าย
เจอแม่เจ้าเห็นบ่รู้จักว่าดินเพิ่นมาถามชื่อดินเพิ่นอยู่เนี่ย ดีแล้วเพิ่นได้มาอยู่ใกล้ๆเขาจะได้แบบว่าเพิ่นเพิ่นเข้ากะ
อ้าวคันมันมาอยู่ในนี่ก็ว่าโทษ ทางเคลื่อนน่ะแม่ตู้นี่เด้อ
อันใด เพิ่นอยากขายหยังก็เพิ่นถามหยังเพิ่นอยากได้ขายหยังไม่หยังเนาะ
เออดินทั้งหนาหันดินทั้งหนากันอยากได้เลยซื้อเอาเบิดเลิศมันจะกลายล้านไป
อยู่ไสอยู่
บ่อนอ้อมหัวผู้
ตัวนี้นี่หว่า
โอ
บ่ผู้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 
้
โอ
ตะอ้อมหัวผู้
้
ดินก็ข้อเบื้องข้างนะบ่อนอ้อมหัวเด้
จักไร่
มีมีเวลากันยางไปเบิ่ง
จักไร่
ดูเฮกตาไป
มันก็หลายแล้วดินนั่นนะหั่นน่ะ
เนาะ หลายได้ค่ะ
หลายแล้วเฮกตาร์กว่า
บอก
เฮกตากลัว
คันเฮ็ดนาได้กระปุกเบิดกระปุกเป็นเป่าสองเป่า
เฮกตาร์ไป
แม่น
ขายแต่ละล้านหนึ่ง
ล้านปลาย
ล้านปลายขายแพงแท้
ก็ แพงเติบได้
บ่ได้แพง
ค่อยไปซื้อดีนะค่อยไปซื้อสองเฮกตาร์ครึ่งห้าแสน
<laughs> แพงเติบ
มันอยู่พุ่นอันนี้
บ่ได้อยู่คนในเมืองคุณได้ค่อยซื้อเออ
บ่ อันนี้ก็ธรรมดากะอันนี้ขายก็เป็นตอนเป็นตอนได้ตั้งแต่ได้ล้านละ
บ่ได้ค่อยซื้อแล้วค่อยก็เดี๋ยวนี้จะไปลงพวกผลไม้นะ
เออ
อันเขาซื้ออยู่สองเฮกตาร์ครึ่งสิบเจ็ดไร่
อันนี้ก็ซื้อแล้วก็ปลูกนั่นปลูกนี่ก็ได้คือกัน
อืม
ถ้าบ่มีสิผู้ซื้อแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิลงยางเพิ่นเออเออ
อืม
เออเออเออ
อืม แม่นมีดินก็ดีเนาะคนเฮาเนาะมีดินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
แม่นหากบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้
ไปตู้บ่ธรรมดาได้นี่ประตูนี้มันธรรมดาได้นี่มันก็สั่น
ปวดหัวเข่า
โดย
เออ
มีสมบัติหลายได้เพิ่นนี่
แม่สมบัติหลาย
ก็บ่หลายดอกแม่
เพราะว่าลูกกันเฮ็ดอยู่อั่นลูกได้ลูกจักคนเนาะ
มันลูกหาคนเลย
โอ้อยู่เมืองไทยหมดบ่
บ่
โอ้
อยู่เมืองลาวนี่แหละ
งัวแม่นี่ขายตัวเท่าไหร่ตัวน้อยๆจังซี่น่ะ
ก็บ่แพงเนาะ
ขาย เท่าไหร่
โดย
ก็บ่แพง
โอ้ เว้ากับคนรวยบ่อยากเว้าเด้คันว่าบ่แพงนี่คันคันว่าบ่แพงนี่เท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยวนี้งัวมันบ่เป็นราคา
ฮะ
บ่ เอาลองเว้าให้ฟังหน่อยสิค่ะ
เสียบ เสียบไพ่บ่
โอ้ย
อ่า
ตัวสี่ห้าพันปานนั้นแล้วอันนี้
แม่ป้า
สี่พันบาทบ่
สี่ห้าพัน
ขอเสียบไพ่หน่อยหนึ่งได้บ่
เอออยากซื้อประตู
อยากฉากอัน อันนี้นะ
อยากอยากสาก
แบตเตอเลี่ยนอันนี้หน่อยหนึ่ง
เอาอยากชาร์จแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ สว่านมือ
เออ
จัก
ก็ได้สิเป็นหยัง
จักคราวหนึ่งอะนะ
แป๊บเดียวนึงบ่ฮอดปานนี้
จากสิบนาทีพอมันมาพอมันเข้าพอมันมาเจาะ
เจาะประตู
ก็ได้สิเป็นหยัง
อ่าขอบใจละลายเดี๋ยวสิซื้ออันว่าคันขายก็สิซื้อน้ำซอย
งัวเพิ่นหลายได้แม่โอ้แบบเพิ่นไล่เข้าไปป้า
ยามนั้นยามนั้นเราเลี้ยงน่ะเนาะอ้างัวน่ะ ถึงเช้าสามสิบ
อ๋อครับ ขายบ่แพง
ขายบ่แพง คน เว้านำคนรวยคนมีเงินหลายเลยก็เว้าบ่แพงจักซำใดบ่แพงนะ ซำนี้
แค่ว่าสามสี่พันหนึ่ง
คันว่าซำนี้นั่น สี่ห้าพันผู้ใดคันเป็นงัวแม่นะ
บ่รอตัวที่แม่ถามแล้วก็ตัวทำนั่นน่ะ เราก็แพ้ดอก
คันว่าตัวนั้นซำซำนั้นประมาณล้านล้านปลายนี่แล้ว
ไอ้ตัวนั้นน่ะตัวนั้นเราขาย
ตัวที่ว่าตัวที่ว่ามันย่างกายลงไปนี่นะ
บ่ว่าตัวนี้ตัวข้างหลัง
อันว่าตัวย่างไปตัวทึกกันที่จะว่านะ
นี่แหละตัวแม่นี่
ตัวแม่ใหญ่นะ
นี่แหละนี่นะที่นี่นะ นี่นะ
โอ้
เอาไปฉากไหมเอาไปฉากไหม
เอาไปสัก
เออถามคนเลยว่าพวกคนแบบ
เห็นบอก
ไป
มันมึงที่ไปทราบมันจะเต็มแล้วนะ
จากอยู่ประมาณสิบห้านาทีก็พอแล้วเนาะ
เอาเอามาให้เลย
ไปเจาะ
มือมือมือพยายามมือ
อย่าไปจกได้ไอ้ สังกะสีป่า
นี่มือพวกเนี่ยเนาะทางนั้นนะ
บ่ร้องบอกตัวนี้
พอกไม้
เอาอัน ต้องลบแป้น ถิ่มไปเลยแป้นนะให้เขาเก็บของออกเอาแป้นปูพื้น มันสิได้เก็บเลย
เก็บเครื่องเก็บของแล้วเอาไม้แป้นนี่ขึ้นบัดนี้
เก็บเครื่องเก็บของออก อ่า
ขึ้นไปปูนอน
อ่าเก็บ
มีเพียงเดียวนึง
เครื่องนำมาไฟนี่ก่อน
อ่ะ เออเออ
อ่าเก็บมาไฟเนี่ย
เอาเพียงตัวเดียวไปให้แล้วจะได้ เอาเพียง
ได้
ขึ้นไทยมัน อ่ะ
หาด้วยใส่แนวอื่น
อ่ะ ซอยเอาเพียงหนึ่ง
เอาขึ้นตัวของไผ
ขึ้นซอยเพิ่น
เอา
ยกขึ้นซอยร้านเอ้ยแย่เพียงแล้วยก
เอาเอาก่อนเลย
ปูพื้น
ยังอีกสองแผ่นคุณได้
บ่อันสอง แผ่นหนึ่งเราสิตัดให้สีใส่สองทางข้าง
เอาสองแผ่นปูพื้น
สองแผ่น
เอา
เออ
เอาตัวนี้ไปดันมุมพุ่น
ยาวเลยปูช่างยาวเลย
ปูยาวเลย
มันมันจะได้สอง
เจ้าหัว หันหัวทางไหน
หันหัวไปทางนั้นเหรอ
เออ
อ่ะหันหัวทางไหนก่อน
หันหัวไปทางคุณ
ทางพุ่นมันบ่เอาด้านนี้ชิดทางพุ่นเลยชิดไปสิยาวไปแป้นยาวไป
เก็บเครื่องบ่เถิด
เดี๋ยวเก็บทางนี้
หันหัวหัน
เออ
หัว
อืม
ตัวหันงอ
เออ
จังหวะ เจ้าหันหัวทางนี้ดีกว่า
ทางไหนก็ได้
เจ้าหันหัวนอนทางนี้
อืม
เวลานอนหันหัวไปทางนี้ เวลานอน
เออ
นี่คือครับทางที่มันออกทางที่
มันแป้นมันมันต้องเป็นไปตามแป้น
เออ
แป้นพื้น
ยีไปนอนสวมตามแป้น
ผมตามแป้นตาย
อืม
แต่ว่าคันนอนแบบนี้อันมันยืนโทษ
เออ
ลาน
หันหัวทางที่เลย
เออ
เออเจอเกี้ยนี่ย้ำมาพี่เอาเอาลงเอาสาดออก
ตาดอกก่อน เอาไปได้กระเป๋าอันซีโร่ถุงมาแต่ฝรั่งเศสว่าไง ไปที่ก้าอัน น้อบันเอาไปเจ้าจัดไป
อันนี้ที่เจ้าบ่ได้ใส่เก็บเก็บออกเคี่ยวออกเลย
เออ
เอาออกไว้ข้างนอกก็ได้เนาะตัวใด
เอาลงมาข้างล่างก่อนก็ได้เถิด
เนี่ยเอามา
มามาวางข้างล่างก่อน
เอามาให้เลย ออกมาก่อนเออ
เครื่องที่
มาวางไปทางโค้งแล้วมันจะเอาขึ้นไปเทิงเออเอามาดู เป็นนี้กัน เออทางนี้ก็มา อ่า อ่า
ไอ้เถิดนี่เอาเอาตะกร้าตะกี้จะเอาลงมาก่อน ไอ้ตะกร้านี่ลงมาวางก่อนแล้วจะเอาขึ้น ไปเอาอ่ะ
ตัวของไผ
กระเป๋านะเอาเอาชิดถูกวางกันไป
ตู้ตู้นี่ลงเลยกับปูนี่ลงกับ
กระเป๋านะชิดข้างนะ
ยกยกให้แล้วนะแม่ประเภท
เออโตอยู่ดิทางนี่ว่าได้นี่ฮะ
เออ
พักไปทางได้
อีหยังตัว
เออเพียงนอนเซแล้วก็
เอาสาดออกก่อนแล้วว่ะ
อ่ะ
สาด
ชาต้องรื้อออกก่อนตัว
เออแล้วจังวางใส่สาดกันเลย
เออ
เอาสาดใส่
ย่อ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 ขาดแล้วหาสาด
พวกเขา
แต่กี้อย่าง
กู้มาเบื้องนี้ก่อน
กู้มาไว้ชนนี้ก่อน
เออ
แล้วพับลงพับพับไว้ก็ได้
แล้ววางลงแล้วจังไปก็จังไปใส่ไม้ก็ได้
หาเนี่ยว่าเอาอันนี้มาซับกับคนนี้
แมน
มันนี่อันนั้นนี่โอเคก้อนตีฮะ ยางนี่ มันจะกิ้มมาก่อนเอาอันนั้นมาจิ้มก่อน ก้อนหินแห่ เปิด
ไฟใหม่มันก็จัก
ก่อนเขาอยู่เขาต้องเฮ็ดให้มันแปลนและยันงูยันอย่างขึ้นมา
เออ
ไม่งอดได้ฝนตกนี่
แม่นอันนี้มันวาง เมียงขึ้นมาบ่ได้เหมือนนั่นน่ะ
ผ้านี่ ผ้าบ่
ครับผม
บ่าวคำไพ่ ใจเกินตื้อ
เอาคนตีก็ได้
ได้ค่ะ หึ ก็เอาผ้าปอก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  โอ้
บานนี้หลายคนเลยมาเฮ็ดแต่ พักได้บัดนี้นะ
แม่
เด้ผ่าบ่เห็นผู้ผ่าบ่บอก
ไป
เด้
โอ้อยู่เด้อ
เป็นประเทศมันนี่ออกได้จ้ะ
โอ้แก้วแตกเด้
เอาไปทิมมาในนี่
แล้วประเทศใครกลัวเก่าแล้วบัดนี้
เออทิ้งไปเกี่ยวแต่
ปัดปัดบัดนี้
ระวังมันปาดตีนเด้อ
ปัดลงเหมือน บนไหนมันบ่คักบ่แน่เฮาก็
ฟันแห้งได้ถือเพิ่นเด้อ
ปัดกวาดออกน้ำนี่แหละบนเฮาอยู่บนเฮาพักบนเฮาเช่าเด้เฮาอยากให้มันสะอาดบ่อยากให้มัน
อืม
เกลี้ยงมันกล้วยกะ แปลกะแปลนเฮา สะอาดกะสะอาดเฮาบ่เทิด
ถือเข้าไปทางว่าเป็น
ตัวใดมันบ่คักบ่แน่ตัวใดเจ้าบ่ได้ใช้ คือเป็นเศษไม้เศษตอกอะ อยู่ภายพิงหนาว ตอนเช้านะ
มาพิงกับตู้กำไพก็ได้
ถ้ามีมันกับมุกไว้ก็ได้เองเชื่อข่อยมาก็
ได้กินดิ
นี่มุกมันมุกเผือก
โอ้ โหจริงๆตู้กำไพ
บ่ธรรมดานะบอกคำไพ่
ทำความสะอาดก่อนเนี่ยล่ะ
นี่ ปัดปัดออกปัดออกเลย ปัดออกแต่พื้นนี่
ทำความสะอาดนี่ล่ะ
ตอกใส่แป้นไว้
เป็นก็เป็นบนเฮาสะอาดบนเฮานี่แหละอยู่
ตู้กำไพ
ตอกตอกติดแป้นไว้เลยก็ได้
อุ้มมาในตู้กำไพเสื้อผ้าเรานั่นยอมมาพี่
ให้เขาเธอได้อุ้มได้คอยอุ้มได้
ไหว
ได้บ่พอใจ ฮะ
เอาหน่อยนึง
ได้ได้ น้อยเดียวเองก็ดี
แน่
เรียบร้อยบ่
มาขาดแต้ม
แล้วก็
โคชิ
พูดสิ
ดันไปดันไป
เอาหัวเอาลูกอีกนิดนึง
ดันพุ่งพุ่น
เอาเข่าพุ่นกัน
บอกก่อนก่อนมันกุ้งเสาทั้งนั้น
เออ
เอาของเขา
สี่คนนึง
คุงบ่ เอ้า
เจ้าไปเหยียบไว้แล้วเฮ็ดได้บัดนี้เอ้า
มันก็
ดึงก็พี่
โอ้ย
ปล่อยมาก่อนก่อน
ไอ้เทิดน่ะดึงก็พี่
ตั้งมีแต่คนเป็น
ดึงเออโอเค
เริ่ม
เออเยี่ยม
เว้ย
ข้ามาให้
ดันเข้าอีกขึ้นเทิด
ข้ามาให้มันแจกกัน
ดันเข้าอีกขึ้น
บ่บ่นึงก็ได้
เนี่ย โอเค
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
อืม
เอาแล้วลมฮ้อนบ่เข้าดีซ้ำมันว่า เคลื่อนก่อบัดนี้
เออ
คักโพดว่าบ่เทิดนี่
คัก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  เออ
ป๋าทดต้องอันอันนี้ยุงซ้ำไม่ครึ่งออกจากบนนี้ วุ่น
ยุงวะ
ตู้กับไปจะว้าวบ่ช่าง
แม่นตรงแง่ไง
โอ้ย
เดี๋ยวของเข้าไปไว้นั่นก็จำไว้ยุ่ง
เออ
จำเลี้ยงโยงดิ
อืม
กระทะทองแดง พุ่น
แตกวะน่ะ ลงมาไว้ข้างล่าง
เออ
ตอนพวกนี้ต้องไว้ข้างล่างพี่ช่วยพี่ก็ได้
มองมองเฮ็ด
มันจำเป็นอ่ะเอามาไว้ข้างนอก
สิซื้อตัวไม้เอา
อืม
ถ้ามันแตกแล้วนะเอาทิ้งไว้นี่แหละ
ทิมมองนอกพี่
เออ
โอ้ยยัง
กลัวไหม
เนี่ย
ยังใช้ได้อยู่ได้แล้ววะ
โอ้ยติ
แต่ได้ก็มาไว้ที่ของเพิ่นเลย
แม่นเอาไม่ได้เอาไว้ข้างนอกไปแล้ว
แม่
เออ
นี่แขนตะปูเลยเลย
เราบอกเราบ่ล่างไว้เนาะมันเลยเปื้อน
เหนือมันแข็งมันใส่ ล่างไว้
จับจับ
ข่อยก็คือไปช่วยแล้วก่อนยังหกหลาย ทำดงคุณน่ะ มีหนู
เมียหนู
แลหนู
เจ้าก็ใช่ ว้าวลาวหลาย
มีหนูพร้อมบ่
เอาไปคุยกัน
บ่
บ่บ่หยอกส่วนตู้กับไฟบ่หยอกไป
อ๋อ
เอา
เรื่อยๆ
คือมาอีกแผ่นหนึ่งเนาะ
อ่าคือนี่แค่
เพราะว่า
เอาเอาในตู้ไปก่อนเสื้อผ้าแล้วนะ
มีหนู
มีหนู
<laughs> บ่บ่เธออย่าไปกวดให้เนี่ยผ่อนอยู่นี่นะ ค่อยกวดค่อยกวด ผมแกล้เอาลืม <laughs> ตู้กับไฟ
เจอแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
ฟางมันให้เหรอ
บ่หมดตายตู้กับไฟ
เออ
ตายหมด
เอาดีก็
มีฟาง
อย่าบอกนะตู้กับไฟ
ฟางเขาใช้ลิขสิทธิ์
ขวบลง ได้ยิงเอาทางที่ขวบเลย ขวบทางที่ มันโกงไหมเออทางโกง
ฮัลโหล
อ๋อของฝรั่งมันไม่เช่น ไม่ได้เช่น
เขียนทางหมุนก่อน
บอกว่าเอาตัวนี้ออกก่อน
ก่อน
เออเอาของออกก่อนเอาลงตารางนี่ก็ได้
เอาลงมาข้างล่าง
เอาลงข้างล่างก่อนมาเถิด
เอาลงมาข้างล่าง
เอาลงมาข้างล่างก่อน เดี๋ยวจะเอาขึ้น เออมันยังสิง่ายเจ้าน่ะ
เอาลงมาข้างล่างเดียวเจ้าจะเก็บขึ้นก็ได้
เออ
โอ้
ข่อยอยากจับเสือเจ้าขากล้องตู้กับไฟอยู่นี่
แม่นเอาข่อยกับค่าขึ้นไหม
ไม่แค่
เอาลงมาไว้พี่ก่อนจะหน่อยเจ้ายังเอาขึ้น
ข่อยกับข้าคือการบ่จอย
รถ
เจ้าจะว่า
มันยัง
คนก็จับมันเรียน
ชนะบ่จอย
จะวาง
อย่าเว้านะ
อย่าว่านะข่อยค่าอยู่นี่นะ
มันยาวแปดเมตร
ซอยกันซอยกัน
มันสี่ห้า
ข่อยจะจับซอยบ่เทิดอยู่ค่าตัวนี้ ไปก่อนบ่ตัวนี้
ก็เสีย
วางลงก่อนวางลงก่อนเจ้านะ
ว่าเอา
วางวาง
ด้วยนะ
ชีพก่อนบ่
อืม
ว่าโอ้ย
ขนลงขนลง
มันว่าพันสี่ร้อย
เออไว้นี่ก่อนบ่เถอะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาขึ้น
ว่าต้องมีสามคนจึงอยู่ได้ เอาที่สองคนอยู่ได้เลย เราจะอยู่อย่างนี้เลย
เอามาเถอะ
อ่า
ต่อกันนะนี่แหละเอาไว้เนี่ย
ตอนนี้มันว่าอยู่บ่ได้ว่านักโคตร
มีเขากระตุกน้ำ
นี่แหละ
เออวางก่อน
ว่าบ่มีกินได้หมด
นี่แหละจะวางแถวพื้นแถวพานก่อน
พอเทิดลักที่เจ้ามันบูดแล้วคน
นี่
เขาก็ซื้อ
เตรียมที่สองมาใส่แล้วบ่เออ ลงมา
เอาเก็บออกมาจากก่อน
อืม
เก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยว
ไปแดกขวมเด้อ
<laughs>
นอนบ่ได้เด้
เออ
คุณ มือนิ่งขนาดมือมีความ จากแรกบ่าวเทิดเอาลงเอามานี่คงตกแตกแมนบ่าวเทิดนะครับชอบได้ปะ ปิดมือกดเลยดิ
วางค่อยค่อยวางค่อยวาง เออ
ไวๆกินชาก็ได้บ่าวเทิด
อืม เนี่ย
ตัวใดเจ้ามาเอาเจ้าก็เคี้ยวออก อืม
โอ้ย
เคี้ยวออกไปเผาไป
มีอย่างอีก
อืม
เฮ็ด
อยู่กินได้
ปัดทำความสะอาดเลยแถวนะเป็นโอ้ย ปัดมังชิบเลย
ปรับหมดชิป
ก็ของก็น้ำก็เฮ็ดด้วยข้างล่างก็ได้
อ้าว
เฮ็ดข้างล่างก็ได้
อืม
โทรศัพท์มีฮอดสองทางเครื่องบัดนี้ของไผตัวนี้
อู้โทรศัพท์หลาย
ผู้เดียวใช้คือหลายเครื่องแท้บ่าวเทิด
ของอันนี้เครื่องครัวไว้ข้างล่างก็ได้
อืม
แม่นเครื่อง
แม่น
บ่มีใครไม่เอาดอก
ครัวนะ
อืม
คุณตะเกียงกันสองสามหน่วย
ไม่พอ
เอาเอาลงมาเถอะเดี๋ยวจะแตก
มีที่เสียอยู่ ไม่พอก็เขาเอาเราเสียอะไรหลายเครื่อง คนมายืม เรา
เออ
คนมายืมไปก่อน
บ่มาเอา
ยืมระบบมาแทน
ฮะ เออมายืมเราหลายอย่าง ท่านจังหวัดที่ใส่มัน
ว่าอันไหนเป็นจะอันไหนเป็นจะเสียก็จังเอาของข้างใน
นะ
แม่นเอาตัวสำคัญก่อน
พวก พวกครกพวกไอ้หม้อพวกอันนี้
นะ เออ
แบบว่า
แขวนไว้นี่ก็ได้
อืม
ตอกตะปูแขวนไว้นี่
โดย
ข้างนอก
นี่ผู้ดีงามเลยสองเตียงนี่ก็แล้ว
ปล่อยว่างเลย
อ่าสองเปียก
เป๊ะเลย
เออ
โอ้งาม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 
บด
ดันไปพุ่งเลยบอกกับไพ่พุ่งเลยบอก
อืม
สุดหรือบ่
พุ่งพุ่งพุ่งดันไป
นะ
เออดันไปอีกแค่นี้
อืม
โอ้
ได้แล้วบ่
มันบ่เสมอ
บ่เสมอ
บ่เสมอเพราะว่าตัวนั้นเสา นั่นสู้เขา
บ่ไป
นั่นมันละ
ได้แล้วเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้
ไม่เอาผู้เชื่อมาเถอะ
เชียร์ลง
นอนได้ ต้องพิสูจน์ก่อนดิ
เอาเอาเอาเหล็กตอกติดเลยปะ
บ่แล้ว
ไอ้ตอบบนเองเลย
บ่บ่สิไปไสนี่ไทยบ่ใหญ่นี่
บ่บ่ต่อก็ได้เนาะ
นอนนอนตู้กับไฟนอน
บ่กินกับบ่นั่นนอนมาอยู่นำกันเท่านั้นหมดจะขึ้นนี่
นอนเบิ่งดู
ฮะ
นอนเบิ่งดู
เรียบ
ป้า
เออนอนเรียบร้อยบ่กับไฟ
พิสูจน์พิสูจน์มาเถอะ
เอาเอาให้ประตูห้อง
นอนรับพันดีเท่านั้นแล้ว
ไปเอาอันนั้นเนาะ
ประตูห้องมัน
น่าจะได้บ่เต็มเลยเนาะ
เออเออคือสิได้อยู่
อะไร
จังมุงละ
แป๊บเดียวนะ
บ่พอสิบนาที
ได้แล้ว
อ๋อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใช่
ขักแท้บ่าวเทิดบัดนี้นะ
ใครอีกสิบนาที
อีกน้อยหนึง
เอาว่าคือสิได้อยู่ดอก
ไอ้ จะลงมานี่
เออ
จะไปถอดไอ้อยู่เทิงหลังคาออก
เตรียมประตูกัน
ไอ้ตัวชาร์จมันน่ะเอาตากแดดเนี่ย
โซลาร์เซลล์
เออ แล้วมันยังมาเสียบเอาที่หลังเอาถอดสายนี่วะ
บ่แม่นมัน
บ่
ถอด
ถ่านมันอยู่นี่ปะแบตมันอยู่นี่ปะ
นี่เด้
ฮะ
แบตมันอยู่นี่หรืออยู่นี่
แบตมันอยู่นี่
แบตอยู่นี่บ่ได้บ่ได้แบตอยู่นี่
แบตอยู่นี่
ถอดบ่ได้แบตอยู่นี่ ตัวเก็บไฟมันอยู่นี่
บ่แม่นหมายถึงเอาไปตากแดด
ก็ฮู้อยู่
เอาตัวนั้นตากแดดนะให้ให้
บ่แล้ว
ให้เก็บแล้วให้มาเสียบ
บ่แล้วมัน
แบตมันอยู่นี่
แบตอยู่นี่
แบตอยู่นี่
แบตมันอยู่ข้างหลังนี่
แบตแบตอยู่นี่ตัวนั้นทำงานแต่มาเก็บไว้ตรงนี้
เออ parce que มัน
ตั้งไหมตั้งตัวนั้นตรงๆไหม
เออ
ตั้งมันคือแบตเท่านั้น
ตัวทางเทิงมันเป็นตั้งนะมันไฟมาตลอดหัวมันไป
แดดมัน
เดินมันเป็นจังไดจังซี่บอก
จะขึ้นมาได้สิ
ขึ้นจังซี่
มันแบบมันยังตะเวนยังไปเอียงอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้ตะเวนยังเอียงอยู่ ยังบ่ทันได้ตรง พูดแหละ
มันตลอดมันมองเดียว
เอาผ้าไปที่ก็ได้
ขึ้นเบื้องหนึ่งลงเบื้องหนึ่งตลอด
มาติดอยู่นี่เทิงหลังคานี่ก็ได้
เนาะ
เอาไปติดเทิงนี่
โอ้มันบ่เห็นเด้เนาะ
เออมันต้องถึกแดดนะ
เราปาไว้หลังคาเลย
โอ้อยู่พี่อยู่พี่ส่วนพี่
เอามาติดทางที่ดึงสายพาดตรงไปทางเดียว
เพราะว่ามันต้องถึกแดดตลอดมันจึงได้เอาจึงได้
มันบ่ถือแดดมันก็บ่คุ้ม แม่นมันใช้บ่ฮอดคืนแป๊บเดียวมันก็แก่
เมื่อคืนนี่ดิฮอดอยู่ไว้เด้อ มอดไว้ยันเบิดบ่
เออ
มันยังบ่
ไปหมดก่อน
มันหลายตาทั้งใต้ทั้งนั้นทั้งใต้ทั้งนี้ผู้
เออบ่มันอยู่ได้อันคันตัวนี้เต็มคันตัวนี้เต็มมันได้เอ็นกว่าสามมือละ
โอ้
เพราะว่ามันน้อยมันกินไฟ
ของดีอลิสานี่ฮะ
เอาอยู่เฮือนนั่นใส่มาได้ห้าปีนะมันยังบ่เสียเลย
เรื่องหุงเรื่องความแจ้งความสว่างนี่ก็
เออ
คักอยู่บ่
สุดยอดอ่าเขา
สุดยอด
สำหรับนี้พอใส่ได้แจ้ง
ใส่ได้ใส่ได้
อืม
มันอยู่แหละตอนนี้
แต่ว่า
หืม
ปกติมันโดนแสงต่อมันต้องมาชาร์จแบตเตอรี่
เออ
มันเก็บไฟบ่ได้หลายมันก็เลย
เออ
บ่แก้
คันมันน่ะ คือแดดดีมันเก็บไว้ฮอดเป็นของเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะใส่ได้เจ็ดสิบสองชั่วโมง
เออคือแก
เออ
มันใส่ไว้ตลอด
มันก็เกือบสามมื้อเหมือนตัวน่ะ
ฮะ
คันใต้แต่ตอนคืนนี่ก็กุ้มหลายมื้ออยู่เนาะ
แม่นให้มันเต็ม
เพราะว่าตอนเว้นเฮาบ่ได้ใต้เด้
ได้ละ
ต้องให้มันเต็ม
ลงมาแล้วบ่ ลงมาเอาตัวบน
บ่ละยังอยู่ทางอยู่
ไอ้เทิดขึ้นเทิง
เออ
นอนลงไป
เรายังมาแถว
ไอ้เทิด
มาแล้วเก่าก็ได้
พี่ให้ให้น้องเขาลงมาก่อนพี่
เตรียมตัวนี้ก็
ตอนแรกจังไงเราขึ้นไปเอาเพราะว่าตอนนี้ตะเวนมันลงค่ำแล้ว
ไปประตูก่อนเออไป ไป
แพทย์ได้กับมั่งกัน
เอาไปตอกกันนี่
ไปเอามาก่อน
ได้ได้ปะ
ตอกนี่คนบอก
ที่ปากกระสากได้ปะแปลเลย
เสียบตัวนี้ใส่
เอาอีกก่อนเนาะ
ใจเย็นให้เพิ่นไปทางพี่พิจารณาก่อน
สิบนาที
ตัวนี้ว่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควร จังไดก็ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้กำลังใจคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเออจะขู่ทุกคนกันแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้
บ่เดี๋ยวเอามาติดทางพี่นะ เอาติดทางพี่
ขอตัวจบคลิป ไว้สักก่อนพี่น้องเลยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดี